ค่ะก็สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะสำหรับ พระคำวันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะคะในเช้าวันใหม่นี้นะคะอยู่ในพระธรรมยากอบนะคะบทที่1นะคะพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ1ถึงข้อ12นะคะได้กล่าวไว้ว่า จากยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์เจ้าถึงคน12เผ่าที่กระจัดกระจายอยู่นั้น ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อม มีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลยเพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเลที่ ถูกลมซัดไปมาผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย เขาเป็นคนสองใจไม่มั่นคงในบรรดา ทางที่ตนประพฤตินั้น ให้พี่น้องที่ต่ำต้อย โอ้อวดในการที่พระเจ้าทรงเชิดชูเขาและคนมั่งมีก็จงโอ้อวดเมื่อตกต่ำลง เพราะว่าเขาจะต้องล่วงลับไปดุจดอกหญ้า เพราะเมื่อตะวันขึ้นความร้อนอันแรงกล้าก็กระทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งไปและดอกหญ้าก็ร่วงหล่นและความงามของมันก็สูญสิ้นไปคนมั่งมีก็จะเสื่อมสูญไปกลางคันเช่นกัน คนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่ ทั้งหลายที่รักพระองค์ ค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะเช้าในเช้าวันนี้นะคะ ในหัวข้อนะคะข้าพเจ้าขอให้หัวข้อว่าคริสเตียนกับจุดยืนที่มั่นคงนะคะคริสเตียนกับจุดยืนที่มั่นคงนะคะจากพระธรรมยากอบบทที่1ถึงข้อที่12นะคะ พระธรรมยากอบบทนี้นะคะผู้เขียนก็คือยากอบนะคะซึ่งเป็นน้องชายของพระเยซูนะคะหรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งว่ายาโคบนะคะซึ่งในภาษากรีกนะคะเรียกว่ายาโกบอสนะคะยาโกบอสซึ่งมาจากภาษาฮิบรูว่ายาโคบนะคะ บางฉบับเขาจะเรียกน้องชายของพระเยซูยากอบนะคะว่ายาโคบนะคะ ค่ะก็หลังจากที่เปโตรนะคะเดินทางออกจากเยรูซาเล็มนะคะก็ไปตั้งคริสตจักรใหม่ใช่ไหมคะยากอบน้องชายของพระเยซูก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำคริสตจักรแม่ที่เยรูซาเล็มนะคะคริสตจักรนี้นะคะมีสมาชิกส่วนใหญ่ที่เป็นยิวนะคะที่เชื่อในพระเมสสิยาหรือว่าคริสเตียนยิวนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นชุมชนนะคะคริสเตียนแห่งแรกด้วยนะคะ ในช่วงที่ยากอบนะคะน้องชายของพระเยซูดูแลอยู่นั้นนะคะ พี่น้องเหล่านั้นนะคะก็ อยู่ในช่วงวิกฤตหรือว่าต้องเผชิญกับช่วงยากลำบากนะคะเพราะว่าเกิดการกันดารอาหารอย่างรุนแรงเกิดขึ้นในแถบนั้นนะคะแล้วก็ ทำให้พี่น้องชาวยิวนะคะที่เชื่อในพระเมสสิยานะคะเหล่านั้นนะคะถูกข่มเหงจากผู้นำในเยรูซาเล็มนะคะแต่ท่ามกลางเรื่องทั้งหลายนี้นะคะยากอบเองก็ถูกรู้จักในฐานะที่เป็นเสาหลักของคริสตจักรที่เยรูซาเล็มนะคะ ยากอบถูกยอมรับในฐานะผู้ที่สร้างสันตินะคะซึ่งผู้นำคนอื่นด้วยสติปัญญาและความกล้าหาญนั่นเองนะคะนี่ก็คือจุดเด่นของยากอบน้องชายของพระเยซูนะคะ และจดหมายฉบับนี้เองนะคะยากอบน้องชายของพระเยซูนะคะได้เขียนถึงคริสเตียนชาวยิวนะคะที่กระจัดกระจายไปทั่วแถบเมดิเตอร์เรเนียนนะคะเพราะถูกกดขี่ข่มเหงนะคะท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรอย่างที่กล่าวไปนะคะเกิดการอาหารเกิดขึ้นแล้วก็ยังมีการข่มเหงเกิดขึ้นนะคะ ยากอบจึงได้เขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจแล้วก็ให้พวกเขามั่นคงในความเชื่อนะคะ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะพี่น้องคะถ้าเรามองไปรอบๆตัวเรานะคะรู้สึกว่าสถานการณ์ก็ไม่ค่อยแตกต่างกับพี่น้อง ที่พี่น้องชาวยิวกำลังเผชิญอยู่นะคะหมายถึงสถานการณ์เรากับสถานการณ์ของพี่น้องชาวยิวที่เกิดขึ้นนะคะข้าพเจ้ามองดูแล้วมันรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะแล้วพระธรรมเล่มนี้นะคะได้หนุนใจเราอย่างไรยากอบน้องชายของพระเยซูนั้นได้หนุนใจพี่น้องชาวคริสเตียนว่าอย่างไรนะคะเรามาดูด้วยกันนะคะ สิ่งแรกนะคะ สิ่งที่ น้องชายของ ยากอบนะคะน้องชายพระเยซูนะคะหนุนใจกับพี่น้อง คริสเตียนชาวยิวนะคะว่า เมื่อท่านเผชิญความทุกข์ยากลำบากต่างๆจงถือเป็นเรื่องที่น่ายินดี หลายท่านคงอาจจะ มี question mark นะคะว่าเฮ้ยจะเป็นไปได้เหรอเมื่อเราเจอความทุกข์เราจะมีความชื่นชมยินดีได้เหรอนะคะ ในที่นี้นะคะกำลัง ให้ความหมายว่าให้เรานั้นมองในแง่บวกนะคะเพราะการทดลองได้ก่อประโยชน์นะคะ ยากอบได้บอกไว้นะคะว่าเพราะการทดลองนั้นได้ก่อประโยชน์ในชีวิตของเรานะคะยากอบบอกให้เราที่จะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความยากลำบากเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้นะคะช่วงเวลาแห่งความยากลำบากสอนให้เราอดทนและบากบั่น นะคะก็เป็นสิ่งที่จริงนะคะช่วงนี้หรือว่า ช่วงนี้นะคะเราก็อาจจะต้องอดทนนะคะเราเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะเราพี่น้องลองดูว่าพระเจ้ากำลังสอนอะไรเราพระเจ้าอยากให้เราเรียนรู้อะไร ในวิกฤตเช่นนี้นะคะ และอย่างที่สองนะคะที่ยากอบหนุนใจนะคะ ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้ายากอบนะคะไม่ได้พูดถึงเรื่องความรู้เท่านั้นนะคะแต่พูดถึงความสามารถที่ตัดสินใจได้อย่างชันฉลาดนะคะ ในชันฉลาดในภาวะที่ยากลำบากนะคะ หากเราขาดสติปัญญาในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะเราสามารถทูลขอจากพระเจ้าและพระองค์จะประทานสิ่งที่จำเป็นแก่เราด้วย ที่ใน 1971 บอกว่าด้วยเมตตานะคะด้วยความเมตตาของพระเจ้าในอีกฉบับหนึ่งนะคะบอกว่าด้วยพระทัยที่กว้างขวางซึ่งทำให้เราเห็นภาพว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นแก่เราเมื่อเราทูลขอสติปัญญานั่นก็คือพระทัยที่กว้างขวางนั่นก็คือบางครั้งสิ่งที่เราทูลขออาจจะมีแค่นี้นะคะแต่สิ่งที่พระเจ้า ให้ก็คือมากกว่านั้นพระเจ้ามองเห็นว่าเราต้องการอะไรนะคะสิ่งที่จำเป็นกับเราพระเจ้าจะให้ด้วยกว้างขวางเลยนะคะ เราสามารถทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อนำในการตัดสินใจของเราแต่เมื่อเราทูลขอนะคะเราต้องเชื่อนะคะไม่เพียงแค่บอกว่าทูลขอแล้วจะได้นะคะแต่ในพระคัมภีร์บอกว่า เราต้องเชื่อนะคะและไม่สงสัยเลยนะคะและไม่สงสัยเลยเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงสนับสนุน ความปรารถนาของเราที่ตรงกับจุดประสงค์ของพระเจ้าหรือว่าสิ่งที่เราขอนั้นต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเองนะคะพี่น้อง ในที่นี้ ก็มีน้องๆอนุชนนะคะหลายท่านก็ถามมาว่า อาจารย์กี่นะคะว่าเราจะฉีดวัคซีนดีไหม อย่างนู้นอย่างนี้ฉีดวัคซีนดีไหมได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะข้าพเจ้าก็ได้ให้คำตอบเขาว่าพระเจ้าให้สติปัญญากับเรามาในการตัดสินใจนะคะฉะนั้นจงใช้สติปัญญาที่พระเจ้าให้มานะคะ ข้าพเจ้าไม่สามารถไปตอบได้ว่า ฉีดเถอะไม่ฉีดข้าพเจ้าไม่กล้าที่จะตัดสินใจแทนผู้อื่นแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าและ พระคำของพระเจ้าในวันนี้ก็ยืนยันว่า ถ้า เราขาดสติปัญญาก็จงขอสติปัญญาในการตัดสินใจนะคะให้พระเจ้าทรงนำนะคะและอย่างที่บอกเมื่อเราทูลขอแล้วเราต้องอย่าสงสัยนะคะ เราต้องไม่สงสัยนะคะเราต้องเชื่อและไม่สงสัยเลยนะคะเพราะหลายท่านเองหรือว่าแม้กระทั่งพี่น้องของเราหลายครั้งนะคะหรือว่าแม้แต่ตัวข้าพเจ้าเองหลายครั้งเราอธิษฐานไปแล้วเรายังมีเอ๊ะจะได้หรือเปล่านะเอ๊ะ อย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่านะนะคะฉะนั้นให้เรานะคะเมื่อเราทูลขอแล้วเราต้องเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำแล้วเราต้องห้ามสงสัยนะคะเมื่อเกิดความสงสัยนั่นพระคัมภีร์ให้ภาพว่าเหมือนทะเลคลื่นนะคะที่กำลังถูกซัดไปมาเหมือนเป็นคนไม่แน่นอนเลยนะคะและอย่างสุดท้ายนะคะที่ ยากอบได้หนุนใจเรานะคะก็คือความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่เงินทองอำนาจและตำแหน่งเพราะสิ่งเหล่านี้สามารถสูญสิ้นไปได้ในพระธรรมปยาจารย์บอกว่าภายใต้ดวงอาทิตย์ทุกอย่างคืออนิจจังก็คือไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ แน่นอนนะคะพี่น้องขณะที่เรากำลังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ สิ่งเหล่านี้อาจจะจำเป็นในการดำเนินชีวิตของเราใช่ไหมคะเรายังต้องใช้เงินทองเราต้องใช้เงินเพื่อจะซื้อวัตถุดิบอาหารต่างๆในการ ดำเนินชีวิตต่อไปหรือว่าตำแหน่งอะไรต่างๆเองเราก็มีการทำงานเราก็ต้องมีการเลื่อนขั้นต่างๆนะคะแต่ไม่อยากให้ไปโฟกัสตรงนั้นนะคะเพราะว่าหลายครั้งเราบอกว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงก็คือ คนที่รวยคนที่ร่ำรวยคนที่เป็นมหาเศรษฐีต้องเป็นคนที่มีเงินนะคะแต่ในพระคัมภีร์นะคะบอกว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงสิ่งเราไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะคะเมื่อมันสูญสิ้นไปเราก็ไม่เหลืออะไร นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แป๊บเดียวก็หายเงินทองเราหามาแป๊บเดียวก็หายนะคะ แต่ความมั่งคั่งที่แท้จริงคืออะไรคะความมั่งคั่งที่แท้จริงก็คือจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นนะคะจิตวิญญาณที่เติบโตขึ้นหรือว่าสิ่งที่อยู่ในใจเรานั่นก็คือสิ่งที่ถาวรนะคะ เพราะพวกเงินทองอำนาจตำแหน่งนะคะไม่ได้มีความหมายอะไรกับพระเจ้าเลยนะคะพระคัมภีร์บันทึกไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นเองที่เราติดสนิทกับพระเจ้ามากเพียงใดในแต่ละวันนะคะ ในมีผู้รับใช้ท่านหนึ่งนะคะบอกว่า เรื่องคนนะคะให้เรื่องคนให้บอกกับพระเจ้าเรื่องพระเจ้าให้บอกกับคนนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะอยากท้าทายพี่น้องนะคะในจากข้อที่12นะคะ คนที่อดทนต่อการทดลองใจนะคะคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขนะคะ เพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตนะคะซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ เอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระสัญญานี้บอกว่า คนที่ อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเมื่อปรากฏว่า ผู้นั้นทนได้แล้วนะคะเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตนะคะ มงกุฎแห่งชีวิตนี้นะคะเปรียบเหมือนมงกุฎแห่งชัยชนะที่มอบให้แก่ ผู้ชนะในการแข่งขันนะคะ มงกุฎแห่งชีวิตของพระเจ้า อันสง่างามและมีเกียรติในโลกนี้นะคะ มงกุฎแห่งชีวิตของพระเจ้านะคะสำหรับโลกนี้อาจจะดูไม่สง่างามนะคะหรือว่าดูเหมือนไม่มีเกียรติในโลกนี้นะคะแต่เป็นรางวัลแห่งชีวิตนิรันดร์คือการได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไปนั่นเองนะคะ ฉะนั้นสุดท้ายนะคะก็หนุนใจพี่น้องว่าหนทางสู่การเป็นผู้ชนะของพระเจ้าคือการรักพระองค์และคงความซื่อสัตย์นะคะแม้อยู่ภายใต้ความกดดันนะคะฉะนั้นสถานการณ์ ตอนนี้ในประเทศไทยหรือว่าในบ้านเมืองของเราหรือว่าในชุมชนของเราอาจจะดูย่ำแย่หรือว่า เราอาจจะต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากต่างๆในแต่ละวันนะคะแต่พระคัมภีร์ก็หนุนใจเราแล้วนะคะให้เรานั้นที่จะเผชิญความทุกข์ยากต่างๆที่จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนั่นก็คือมองในแง่บวกนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้พระเจ้ากำลังให้เราเรียนรู้อะไรและความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองแต่เป็นจิตวิญญาณที่เราจะเติบโตกับพระเจ้าที่เราจะติดสนิทกับพระเจ้าในแต่ละวันนะคะและ อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อในการดำเนินชีวิตแต่ละวันเราต้องทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าเพื่อเรานั้นจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระเจ้าจะได้รับเกียรติจากชีวิตของเรานะคะก็หนุนใจพี่น้องนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ที่ พระคำของพระองค์นั้นหนุนใจเรา ขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่ทรงเตือนสติเราที่เรานั้นจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้วก็เรานั้นในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ลงหรือว่าสถานการณ์ในโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปพระเจ้าค่ะพี่น้องหลายท่านเองอาจจะต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากหลายคนอาจจะสิ้นหวังแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ได้หนุนใจเราแล้วว่าเรานั้น จะมองปัญหาต่างๆนั้นเป็นในแง่บวกว่าพระองค์นั้นจะทรงสอนอะไรเรา พระเจ้าค่ะและที่ลูกทั้งหลายนั้นจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นก็คือลูกทั้งหลายนั้นจะเติบโต จิตวิญญาณของลูกทั้งหลายนั้นจะเติบโตและติดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้น และรวมถึงลูกทั้งหลายนั้น จะ ให้ความสำคัญกับฝ่ายจิตวิญญาณพระเจ้าค่ะเพื่อที่ลูกทั้งหลายนั้น จะติดสนิทกับพระเจ้าและเดินในทางของพระเจ้าพระเจ้าค่ะและเมื่อใดก็ตามพระเจ้าค่ะในพระสัญญาของพระเจ้าบอกเราว่าเมื่อเราทูลขอสติปัญญากับพระองค์นั้นพระองค์จะทรงให้แต่สิ่งเหล่านั้นสิ่งที่ลูกทั้งหลายทูลขอนั้นจะต้องเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้วก็จะต้องสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังเราแล้วก็ให้สติปัญญากับเราที่ลูกทั้งหลายนั้นจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าจะเข้าใจถึงจุดประสงค์ของพระองค์ว่าพระองค์นั้นต้องการที่จะให้ลูกทั้งหลายนั้น ที่จะเรียนรู้อะไรหรือว่าในการดำเนินชีวิตแต่ละวันต้องทำอย่างไรพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดทรงเสริมกำลังแล้วก็โปรดทรงอำนวยพระพรแล้วก็ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องของเราหลายท่านเองที่ติดโควิดหรือว่ากำลังรักษาตัวและโดยเฉพาะทีมบุคลากรทางแพทย์เองที่พระองค์นั้นจะทรงโปรดระลึกถึงอย่างเป็นพิเศษเองพระเจ้าค่ะที่เขานั้นจะมีสติปัญญาแล้วก็จะมีความหวังจะมีกำลังใจในการรักษาคนไข้ดูแลคนไข้ต่างๆพระเจ้าค่ะขอฝากมอบไว้กับพระองค์และรวมถึงชีวิตของลูกทั้งหลายขอพระเจ้าโปรดทรงปกป้องแล้วก็ให้ลูกทั้งหลายนั้นมีชีวิตที่เป็นพระพรให้กับผู้อื่นด้วยเช่นกันลูกทั้งหลายขอฝากมอบชีวิตของลูกทั้งหลายไว้กับพระองค์อธิษฐานกับทูลเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะก็ขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็โปรดเสริมกำลังกับพี่น้องทุกท่านนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะ